หนังสือ Standard นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 12 ค่ะ ตัว E egg ไข่ค่ะ ค่ะ หน้าที่ 12 นะคะลูก ตัว E นะคะ ค่ะ อันนี้คือตัว E พิมพ์ใหญ่นะคะลูก ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าฝึกคัดตัวอักษรตามรอยประนะคะ ค่ะเด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ E พิมพ์ใหญ่ E พิมพ์ใหญ่ E พิมพ์เล็ก E พิมพ์เล็ก ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนกันนะคะลูก ค่ะ วิธีการเขียนตัว E พิมพ์ใหญ่ที่ถูกต้องนะคะลูก เด็กๆดูตามลูกศรนะคะ และตัวเลขที่เขากำหนดให้มานะคะลูก ค่ะ เราเริ่มต้นจากจุดด้านบนนี้เลยนะคะ ลากเส้นตรงลงมาเส้นที่1ค่ะ ต่อไปเส้นที่2นะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะลูกลากมาเส้นที่2เส้นที่3แล้วเส้นที่4ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ตัว E พิมพ์ใหญ่นะคะลูก เด็กๆเขียนจากตรงนี้มาแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องลากเส้นตรงลงมาก่อนนะคะลูก ค่ะ อันนี้คือตัว E พิมพ์ใหญ่นะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูตัว E พิมพ์เล็กกันนะคะ ค่ะ เราเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะลูก ลากเส้นโค้งมาอย่างนี้นะคะ เส้นที่1ค่ะ ต่อไปเส้นที่2ลากจากข้างในนี้มานะคะลูก มาหาตรงจุดสุดนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ตัว E พิมพ์เล็กนะคะลูก ค่ะเด็กๆตั้งใจเขียนด้วยนะคะ อย่าให้ออกนอกรอยประนะคะลูก และเริ่มต้นจากตัวเลขที่เขากำหนดนะคะ เหมือนที่คุณครูเขียนให้เด็กๆดูนะคะ ลูกลากจากตรงนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมเส้นที่1โค้งมาอย่างนี้นะคะ เส้นที่2ลากจากข้างในออกมาด้านนอกค่ะ ลากมาตรงนี้นะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิชาถัดไปกันค่ะ